สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์นะคะ เป็นไลค์อิโมจิของโพสต์ Facebook นะคะ เป็นของโปรไฟล์จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆเลยนะคะ ตัวนี้ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช หรือกดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลย
ในตัวเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลเพื่อนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดสมัครสมาชิกได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าสมัครแล้วนะคะ ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลและชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google กันได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอิน เคยเข้าใช้งานกันไว้อยู่แล้ว ก็สามารถย้อนกลับได้เลยนะคะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว ในหลากหลายบริการ และในหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใจกันเลยนะคะ มีทั้ง YouTube TikTok Instagram นะคะ Twitter นะคะ และอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ
ในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้กดไปที่ Facebook กันเลยนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้นะคะ มีเป็นหมวดหมู่คนไทยอยู่สามหมวดหมู่กันเลยนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวพรีเมียมเลย ในบริการตรงนี้นะคะ มีทั้งไลค์อิโมจิหลากหลายกันให้เลือกกันได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวอิโมจิรูปลักษณ์นะคะ จะเป็นตัว ห้าศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์แต่ละออเดอร์ของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์นะคะ การรับประกันความเร็วคุณภาพที่อยู่กันตรงนี้เลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลยจากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ ก็ต้องเวลาก่อนเข้ามาด้วยนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สิบสี่ นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลย จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กันไป สิบ นะคะ ในราคา หก บาทกดส่งกันไปได้เลยนะคะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกัน ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับมาดูรายละเอียดของแต่ละออเดอร์กันได้เลย แต่ละออเดอร์จะบอกรายละเอียดกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการสั่งซื้อค่าใช้จ่าย และตัวลิงก์นะคะ ที่สามารถตรวจสอบกันได้ที่หน้านี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะรอระบบดำเนินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะ
มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ ใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะคะ ก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยค่ะ ในส่วนของการโอนเงินตรงนี้นะคะ โอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ของหน้าบริษัทเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ โอนเงินเสร็จแล้วนำสลิปมาวางตรงนี้นะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ ไปดูตัวคริปโตกันนะคะ ตัวคริปโตตรงนี้นะคะ โทษนะคะ ไปดูตัวชิวเพย์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชิวเพย์นะคะ ด้านในตัวชิวเพย์ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน True Money ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอังเปากันนะคะ ตัวอังเปา Wallet ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวสแกนตัวสร้างซองอังเปาของ True Money Wallet นะคะ ตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะ ไปดูตัวคริปโตค่ะ ในหน้าตัวคริปโตตรงนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะ สามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะ
ตรงนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูที่หน้าตัวช่วยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะคะ ก็มาขอความช่วยเหลือกันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำ make order มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตั๋วกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะมี add ไลน์กันได้ด้วยนะคะ สามารถ add ไลน์กันไปได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถ add ไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ
ตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะ ของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันหน้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ เงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะ แต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ พี ซี และ Android iOS เลยค่ะ สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลยนะคะ ตอนนี้นะคะยอดอิโมจิรักนะคะ จากโปรไฟล์คนไทยแท้ๆก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะหากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ เอ็ม เอ็ม พี ที เอช ก็กดผ่านลิงก์จากด้านล่างกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ลองเลือกดูรายละเอียดด้านในกันก่อนได้นะคะ การใช้งานกันง่ายๆนะคะ เพียงแค่ลอกลิงก์โพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการเปิดสาธารณะแค่นี้ก็ใช้งานกันได้ง่ายๆแล้วนะคะ โดยไม่ต้องใช้รหัสอะไรเลยนะคะ